บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปะเมสุราสิทธิปมาจอินทาจจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาปูตุงกังคาจะสพมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณิอุทธิอุทธีนทินที ชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมนุราชพลนรจี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลี ชยชยธนิพิตาโลคีชยชยสิงคีโสสถานมุขชา ชยชยวารุณมุขสัตตาชยชยจำปาทินาคกุละคันทก ชยชยขจคนนัตตุลงสุกละผู้ชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยวารุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาริปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันตินตถาชยชยมังคลาลัญญาภคเว ชยชยวารุณยักเขชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนัตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมาโลทัตตารัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะสาอัตโย อิสิโนสาวกาสปาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆตัตสะปะโรตชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิจาจยตถาธัมมคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิจาจยตถาอินทคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาจยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาจยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาจยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาสสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาจยตถาสุภัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอักขปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมโหโตตสุยิทังพัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเตปทาคิเน เตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโสตสหยัพเพหิภริติภิ สุนันตุโพโยเยเทวะสมิงทาเนทิกตาติขายุกาสตาโหนโตสุขิตาโหนโตสัพพทารักขันโตสัพพสัตตานังรักขันโตชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตะกะเลปวสันตุวัสสังวัสสาวลาหกา โลคาจุปัฏฐาวเตสังนิวาเรนตุจัสสพตากายาสุขังติตาสุขังอรหันตุยะทาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนอนากาปินทิกัสสะอาลเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พตันเทติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวาสาตตุมุตติตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิธามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อติตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังขีอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตตะตัตตะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจมาตปังโกทัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวภเตกรัตโตติสันตังอุจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ขันธ์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบแล้วสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุพลโยเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาติขายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมนจันตุสัพเพสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกลอนเตตะวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานวกาจัพพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกานาคา คามาจะเทสานิกมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุติกาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจัสอันทสัมภวาสังเตทชาตะอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรันตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐยะจะหิจายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมมงสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะสัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุ วุติภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัตตชังนิจังราคันติปุตตะกัง เอวังธรรมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตะอาจัมเวหิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสัตตายะสีลังรักขันตุสัพพตาภวะ นาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตา สุมังคละคถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตนันจะเตชนะละขังพระมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตนาจะเตชนะละขังพระเมสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตนาจะเตชนะละขังพระเมสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตเตชนะละขังพระเมสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตนาจะเตชนะละขังพระเมสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ